สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องข้าวมันไก่หน้ามอทุกๆคนเลยนะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศดีค่ะ ข้าวมันไก่หน้ามอเองก็รู้สึกสดชื่นนะคะ หลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วเจอคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยนะคะ ไม่ว่าจะทางในเพจหรือ YouTube นะคะ ได้มีพี่ๆนะคะที่ติดตามข้าวมันไก่หน้ามอมาตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วหลายคนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่า ตอนนี้ได้นำสูตรของที่ร้านเรานะคะไปทำขายนะคะ สร้างอาชีพนะคะ สร้างหารายได้เสริม หรือบางคนทำเป็นงานหลักเลยก็มีนะคะ มีน้องอยู่คนหนึ่งบอกว่า เปิดร้านตอน 4 โมงเช้านะคะ แล้วก็เก็บร้านช่วงบ่าย 2 นะคะ น้องก็มีรายได้อยู่ที่วันละ 1,200 นะคะ หรือว่าประมาณเดือนละ 30,000 นะคะ อันนี้ก็ถือว่าน้องประสบความสำเร็จไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือว่า ข้าวมันไก่หน้ามอก็ดีใจมากเลยที่มีคนแบบว่าประสบความสำเร็จกับการขายข้าวมันไก่นะคะ โดยการเอาสูตรของเราไปทำจน มีรายได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมาเสียเงินเรียนเลยนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็แนะนำเพื่อนๆแบบฟรีๆเลยนะคะ โดยการที่แบบก็พยายามบอกสูตร หรือว่าขั้นตอนวิธีการทำต่างๆนะคะ ก็ให้ไปฝึกทำกันเองที่บ้านนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนนะคะ ก็ใครที่ฝึกทำจนสามารถ ทำเป็นอาชีพได้แล้ว ข้าวมันไก่หน้ามอก็ ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ ในการที่จะพยายามสื่อ หรือว่าถ่ายทอดสูตรต่างๆ เพื่อที่จะให้หลายๆคนที่ทำไม่เป็นนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ได้ศึกษาจนได้นำไปต่อยอดเปิดร้านนะคะ สร้างเป็นอาชีพหลัก ก็มีรายได้ บางคนก็บอกว่า นำสูตรนะคะ น้ำยำของเราไปทำเพื่อที่จะ ขายนะคะ ตอนนี้ก็มีรายได้พอที่จะเลี้ยงลูกได้นะคะ อันนี้ก็มีอีกหลายๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่คอมเมนต์มาหาข้าวมันไก่หน้ามอบอกว่าได้นำสูตรของที่ร้านเราไป ต่อยอดนะคะ สร้างเป็นอาชีพก็รู้สึก ข้าวมันไก่หน้ามอก็รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วแหละกับการทำวิดีโอเพื่อที่จะสื่อทอดออกไป ถ่ายทอดออกไปให้เพื่อน หลายๆคนที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะคะ ได้มาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ จริงๆแล้วข้าวมันไก่หน้ามอเองก็ไม่ได้แบบ มีพื้นฐานการขาย ข้าวมันไก่มาตั้งแต่แรกนะคะ ก็ผ่านการศึกษานะคะ ศึกษาใน YouTube Google หรือว่าศึกษาจากอาจารย์หลายๆคนที่เขาได้ แนะนำเรานะคะ แล้วก็มาต่อยอดทำจนได้เป็นสูตรของข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ วันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอก็เอามาแนะนำเพื่อนๆแบบฟรีๆเลยนะคะ เพื่อที่จะ ได้ไป ทำเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ แล้วก็วันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอประสบความสำเร็จแล้วจากการขายข้าวมันไก่ขายข้าวขาหมูนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามา ถ่ายทอดนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะคะ เพื่อที่จะไปประกอบเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง และครอบครัวนะคะ ขอให้ทุกๆคนจงประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนกับที่ข้าวมันไก่หน้ามอประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ